โอ้โห ซานตาคลอสก่อนแล้วกำแน่นๆนะครับกำแน่นๆแน่นๆกำแน่นๆแล้วเอามาชนกับมือซานต้านับ1 2 3 1 บวก 1ได้เท่าไหร่คะ
สอง
เฮ้ย อ่ะถือหน่อยครับผมถือหน่อยโบก3ทีครับผม
อุ้ย
อุ้ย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 
คิรินอยากได้อะไรนะครับ
ซานต้าจะเอาของขวัญของเราไปแลกเป็นของขวัญให้กับมี daddy แล้วก็ยายายได้ไหมครับยอมเปล่ายอมเปล่า
ดินยอม
อ่า
กุมารเทเวล
สวัสดีค่ะ กุมาร TRAVEL นะคะใกล้จะถึงวันคริสอะไร
วันคริสต์มาส
ใช่
ของเรายังไม่ได้จัดเลย
ใช่เพราะฉะนั้นหนูมาช่วยหมามีจัดได้ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมีงานปาร์ตี้คริสต์มาสกัน
นี่ไงลูก ซานตาคลอสมาแล้วโอ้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 
โอเค เอาล่ะตอนนี้นะคะห้องของเราก็พร้อมแล้วสำหรับปาร์ตี้คริสต์มาสแต่ว่า ชุดยังไม่สวยเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะไปแล้ว
เดี๋ยวไปไหนก่อนนะ
เราแต่งตัวเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยซานตาคลอสบอกมาว่าเขาจะมาหาเราเพราะเราเป็นเด็กอะไร
ดี
เป็นเด็กอะไร อุ้ยซานตาคลอสมาแล้ว
ซานตาคลอสก่อนแล้ว เดี๋ยวซานตาคลอสจะเอาของขวัญมาแจกแต่ก่อนจะแจกของขวัญซานตาคลอสมีมายากลมาเล่นให้ดูก่อน อยากดูมายากลไหมครับ ขอไปตบมือหน่อย นี่ซานตาคลอสมีฟองน้ำวิเศษลองจับจับดูนี่ไหมครับลองจับจับดูแต่ดู
นิ่ม นิ่ม
นิ่มนะซานตาคลอสมีฟองน้ำวิเศษอยู่ลูกหนึ่ง แต่ถ้าเกิดถูๆอย่างนี้ เฮ้ย มันจะได้เป็น2ลูก แต่สำหรับซานตาคลอสมันเยอะไปเพราะฉะนั้นพี่ซานตาคลอสจะเก็บไว้ในกระเป๋าก่อน ลูกหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นพี่ก็ เฮ้ยเมื่อกี้เก็บไปยัง ยืนนี้คนหนึ่งได้ไหมครับยืนนี่คนหนึ่งยืนนี่คนหนึ่ง ในมือหน่อยค่ะวางไว้ในมืออย่างนี้มันเบาใช่ไหมคะดูที่มือซานตาคลอสนะหนึ่งลูกที่ซานต้าจะกำเอาไว้ในมือแบบนี้อีกลูกหนึ่งหนู กำแน่นๆนะครับกำแน่นๆแน่นๆกำแน่นๆแล้วเอามาชนกับมือซานต้านับ1 2 3 1 บวก 1ได้เท่าไหร่คะ
2
เฮ้ย
โอ้ยคุณลุงเก่งตบมือค่ะ
เข้าไปได้ยังไง ตะกำอย่างนี้ มือไหนครับ
เด่นเอาแต่เด่น
มือนี่
ให้ทายอีกทีหนึ่ง
มือนี่
ก็ยังมือนี้เหรอครับเออโอ้เก่งมาก
เอ้ย
อีกทีหนึ่งช้าๆนับ3 2 1ลูกบอลอยู่มือไหน
อยู่มือนี่
ไม่มีลูกบอลอยู่มือไหนครับ
มือนี่
ไม่ใช่นี่เป็นสี่เหลี่ยม
โอ้ย
อ้าว เฮ้ย ลูกบอลหายไปไหนอ่ะ ไม่ต้องแก้ผ้าลูกไม่ต้องแก้ผ้า
ลูกบอลหายไปไหน
ลูกบอลหายไปไหนไม่รู้ซานตาคลอสพาเพื่อนมาด้วย
อุ้ย
ของปลอมของจริงเนี่ย
ของปลอมหรือของจริงเป็นคำถามที่ดีมากครับ
ของปลอม
ของปลอมใช่เพราะของจริงทำอย่างนี้ไม่ได้ อุ้ย สลบไปแล้ว <laughs> โดนถ้าพี่โยนขึ้นฟ้าอย่างนี้อย่างกระพริบตาแล้วนับ1 2 3มันจะหายไป เฮ้ยหายไปแล้ว เอ้า อยู่นี่เหรอ เอาใหม่เอาใหม่แต่เขาก็ยังไม่ฟื้นนะครับเดี๋ยวหนูช่วยพี่อย่างหนึ่งได้ไหมครับช่วยทำให้เขาฟื้นขึ้นมาหน่อยมีไม้พิเศษครับผมเดี๋ยวเราถือไม้อย่างนี้โบก3ทีนะครับแล้วเดี๋ยวพี่และคุณจะฟื้นขึ้นมาง่ายไหมอ่ะถือหน่อยครับผมถือหน่อยโบก3ทีครับผม
อุ้ย
หนูหักไม้พี่ทำไมลูก จับตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับเป่าทีหนึ่งเป่าทีอย่างนี้ แล้วพูดตามซานตาคลอสว่า มันจะกลับมาตั้งอย่างนี้ง่ายไหมครับอ่ะถือก่อนถือโบก3ที
อันนี้คืออะไรเด็กๆ
ส้ม
ใช่ลองนิ้วแตะๆดูแต่เบาๆนะครับ
แข็งไหม แหลมปะ
แหลมมากแหลมมากอย่าไปทิ่มอย่าไปทิ่มช่วยกันนับ3ตามพี่ซานตาคลอสหน่อยโอเคไหมครับ ตอนเขย่าอย่างนี้นับ3นะนับ1 2 3เฮ้ย ซ่อมมันงอลองจับดูลองจับดูมันแข็งไหมครับ
แข็ง
อยากดูอีกครั้งไหมครับ
ยาก
ต้องกลับไปด้านนี้ก่อน อ้าว มันมีสองด้านน่ะ พี่มันซานตาคลอสขอผมเส้นนึงนะครับ
เฮ้ย
ไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะ เอาผมของเรามาวางไว้ในมืออย่างนี้มันจะกลายเป็นเหรียญอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย ถอนให้หมดหัวเลยเส้นละ10 บาทรวยเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องถอนจริงอันนี้เหรียญเล็กหรือเหรียญใหญ่ครับ
เหรียญใหญ่
ดูนะอย่ากระพริบตานะ เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ถ้าเกิดพี่ซานตาคลอสโยนขึ้นฟ้าอย่างนี้ ไม่หายอยู่ในมือ <laughs> ซานตาคลอสได้วิธีการทำอาหารญี่ปุ่นมาดูนะครับอย่ากระพริบตานะ
ดู
ใส่เข้าไป แบบนี้ สีขาวมันคล้ายๆกับข้าวญี่ปุ่น ก็จะเป็นซูชิ
เฮ้ย
สีทองกับสีเงินนะครับถือไว้อย่างนี้ เดี๋ยว สีทองอยู่ด้านนี้หนูเป่าทีนึงครับเป่า สีทองมันจะกระโดดมาฝั่งนี้นะ
เป็นไปได้ไหม เฮ้ย
เพราะนี่ฝั่งนี้เป็นสีเงิน
เอ้า
อุ้ย
เฮ้ย
หนูชอบสีอะไรคะ
สีทอง
สีทองดึง
สีเงิน
ดึงสีทองออกมาใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงก็จะเหลือสีอะไรเอ่ย
สี ทอง
เงิน
ไม่ใช่สีเขียวสีเขียวเป็นชุดหนูเลย
ลูกอม
อุ้ย
อุ้ย มีใครอยากได้ลูกอมมั่ง
แดง
แต่มันมีเม็ดเดียวอ่ะ เอาใหม่นะทำอย่างนี้ เฮ้ย
มี3คนทำยังไง
นี่ไง เฮ้ย
ขอบคุณยังขอบคุณยัง
ด้วย
ขอบคุณค่ะ และเดี๋ยวมีใครอยากจะได้อะไรจากซันตาคลอสบ้างไหมครับ
ปืนแก๊ป
โอเคเดี๋ยวลุงซันต้าจะทำการเสกของขวัญมาในหมวกนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
คิรินอยากได้อะไรนะครับ
อยากได้
ปืนลูกไม่ใช่ผี หนูกรี๊ดถ้าแบบโหเป็นอะไรเลยให้ของขวัญไปก่อนเลย
ก่อนคุณลุงซันต้าคะเด็กหญิงไนล่าเป็นเด็กดีปีนี้หนูอยากได้อะไรบอกคุณลุงค่ะ
รองเท้าเอลซ่า
นี่ไนล่าจะได้ เชือกไนล่อนไม่ใช่
ใช่ไหมที่เราอยากได้อันนี้เอาไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ลุงเอาใหม่
ดูดี
ได้แค่ข้างเดียวนะลูกอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวลุงซันต้ามาให้ปีหน้า
นี่ใช่ไหมคะรองเท้าที่หนูอยากได้ ต่อไปเด็กชายเอเดน ปีนี้เด็กชายเอเดนเป็นเด็กดีไหมคะ ปีนี้เอเดนอยากได้อะไรคะ
M&M
อยากได้ขนม M&M เหรอลูก
คุณลุงฉันจะเน็ตเป็นเด็กดีแม่อยากได้ M&M
สัญญากับลุงซันต้าก่อนว่าได้ไปแล้วต้องแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับ ฮึบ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  โอ้ กินอันนี้นะลูกอันนี้อย่าไปกิน เฮ้ย ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะคุณลุงซันต้าพร้อมกัน ขอบคุณค่ะ
รองเท้า
ขอบคุณค่ะ อ่ะเด็กๆเดี๋ยวมามีมานะ
อยู่กับคุณซาต้าก่อน
มามีไปฉี่ก่อนแป๊บนึงไปฉี่ก่อนฝากดูเด็กๆด้วยนะเดี๋ยวมามี
ได้ ซานตาคลอส
ไปฉี่ก่อน
ตอนเนี้ย
ฟังฟัง
ทุกคนชอบของขวัญไหมครับ
ชอบ
มีความสุขกับของขวัญไหม อ้าวแล้วมามีดาดายายายได้อะไรกันน่ะ
อืม
อ๋อดาดาอยากได้แว่นตามามีอยากได้กระเป๋าตังค์แล้วก็ยายาอยากได้ฉีดทาเล็บ
อ๋อ โอ้ถ้าเกิดสมมุติว่าซานต้าจะเอาของขวัญของเราไปแลกเป็นของขวัญให้กับมี daddy แล้วก็ยายายได้ไหมครับยอมเปล่ายอมเปล่า
ดินยอม
อ่ะ
ของขวาเต็มเลยอยู่นู่น
ยอม โอ้ เอาปืนเนี่ยไปแลกกับของขวัญยอม
เชงใหม่สิ
ไม่ได้
แต่ต้องเอาอันนี้ไปแลก
เออให้หมีให้ดา
เชงใหม่ให้มันใหญ่อะ
เสกให้ใหญ่ไม่ได้แต่เสกให้กลายเป็นของขวัญ
ใช่ให้กลายเป็นชิ้นอื่น
ยอมไหม
ให้เป็นชิ้นอื่นได้
ยอมไหม
ยอมเสียสละเพื่อมีดายายไหมจ๊ะ
อ่ะน้องจะได้คืนแล้ว
ยอ
แต่แบบเราจะไม่ได้คืนแล้วนะ
ม
ได้แลกแล้วแลกเลยนะ
ยอมให้มีหมี
ให้มีเอารองเท้าไปแลกเป็นกระเป๋าตังค์ สรุปว่าไนล่ายอมแลกรองเท้าแก้วกับกระเป๋าตังค์แบบนี้ ใช่ไหมคะ น่ารักมากๆเลยเดี๋ยวซันต้าจะให้ดูว่า ในกล่องมันไม่มีอะไร
นี่ดู
ซ่อนอยู่
เออดูดิ เห็นไหม
ว่างเปล่าไหมครับ
เปล่า
ว่างเปล่าปิดฝา
ดูดิ ดูดิ
ปิดฝา
แล้วทำไมมันปิดเองได้
ซันตาคลอสปิดเองนี่แหละครับ
อ่า
ปิดฝาไปอย่างนี้ใส่เข้าไปหนูยังไม่ได้คืนแล้วนะครับโอเคไหมนับ1 2 3เอ๊ะ
อุ้ย
อุ้ย
เห็นดับๆนะ ว้าว
โอ
ว้า
้
ว แล้วถามว่าแล้วรองเท้าไนล่าหายไปไหนล่ะ ให้ดูเลย
เอาแล้ว
หายไปแล้วกลายเป็นเป๋าตังค์
อ้าวรับกระเป๋าตังค์ไปให้มีเก็บไว้เก็บไว้
ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาพี่เดนแลกไหม
เน้นแรกไหม
ไม่ด่าไหม
เหลือดากับยายายนะ
ของที่ใหญ่กว่าปืน
ลองคิดก่อนลองคิดก่อน
ลองคิดก่อน
ลองคิดสิ
ลองติ้งก่อน
ไนล่าเนี่ยเสียสละแล้วไนล่า
นั่นเอาอย่างนี้
อ่ะ
เอาลูกอมดินมาแลกกับแว่นตา
มันได้มันจะได้แค่ขาแว่นนะลูกยอมแลกไหมครับ
ไม่ยอม
อ้าวไม่
แง
เลย
ยอมอ้าวพี่เดน่
แลกไหมให้ยายายไหม
ยอมแลกไหมครับ ไม่
ให้ด่าไหม
สรุปคนที่ยอมแลกมีคนเดียวเลย
อ้าว โอเค
แม่มี ในรถมีอะไรจะให้มี
ซ่อนก่อนซ่อนก่อนซ่อนก่อน
ซ่อนก่อน
กระเป๋าตังค์
โอ้
เฮ้ยปลาเก๋าตัง
มามีอยากได้กระเป๋าตังค์อยู่เลยล่าไปเอามาจากไหนคะ
ฉันจะขอเสกให้หนู
หรอโอ้ยขอบคุณนะคะซันตาคลอส
ฉันจะขอเอารองเท้าแก้วในร่างใส่เข้าไปมันก็เลยเป็นกระเป๋าตังค์
จริงเหรอคะ
ครับ
นี่เอารองเท้าแก้วแล้วจะกินลูกอมดัก
โอ้ยขอบคุณนะคะโอ้
ได้แน่เนียน
ขอบคุณนะคะ
และอีกสองคนอ่ะ
อ้าวแล้วพี่ลินล่ะคะซันตาคลอสไม่แลกก่อนพี่ลินเหรอคะ
ไม่
ไม่ยอม
ได้อยากได้อะไรนะลูก
แว่นตา
ไม่ไหวใช่ไหมลูก
อยากได้แล้วจะไม่ได้คืน
อะไรทำไมนะ
อะไรนะไหนเล่าใหม่
แรกก็จะไม่ได้คืนเลย
โอ้
ปืนก็อยากได้ของก็อยากให้ ทำยังไงดีไม่เป็นไรลูกดาดาเขาเข้าใจอยู่แล้วโอเคไหมคะเดี๋ยวมามีแลกให้ดาดาแทนเอง ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะไนล่าถือว่าอันนี้ไนล่าให้ดาดาโอเคไหมคะ
เมื่อกี้รองเท้ากลายเป็น
กระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์คราวนี้อยากให้กระเป๋าตังค์กลายเป็น
แว่นตา
แว่นตา
เฮ้ย เฮ้ย
ฮึบ
เตรียมแล้ว
ฮึบ
เตรียมแล้ว
พาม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 
ปึ๊บ
เข้าไปนะคะ
ใส่เข้าไปก่อนอย่างนี้ เมื่อกี้จำได้ไหมครับว่ากระเป๋าตังค์สีอะไรจำได้เปล่า
จำได้ชิเทา
เป็นสีเทาเหรอครับ
สีเนื้อเนื้อใช่ไหมคะกระเป๋าตังค์แบบนี้ใช่ไหมคะ
สีเนื้อเนื้อแล้ว เด็กๆพูดคำว่าอะไรโอมเพียง
โอ
อม
ม
เพียง
เพียง มันก็จะกลายเป็น
แว่นตา
ของดาดา
อุ้ย
โอ้ย ระวัง
เก่งมากอ้าวต่อไปเหลือของเอเดน
บิ
เดนของเดนได้ขนมมาเต็มเลยเดนไม่อยากเสียสละให้ใครเลยเหรอลูก ยายอยากได้อะไรนะ
สีทาเล็บ
ได้ไหม ไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเสียสละก็ได้เนาะเพราะว่าปีนี้เอเดนเป็นเด็กดียายเข้าใจอยู่แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวให้ยายไปซื้อสีทาเล็บเอง
โอเค
ไปซื้อเองไปซื้อเองไปซื้อเอง
เออ ตามนั้น
ก็ในวาระคริสต์มาสนี้ก็ซานตาคลอสก็ขออวยพรให้ครอบครัวนี้เด็กๆครอบครัวนี้สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขกันทุกคนนะฮะปีหน้าซานตาคลอสจะเอาอะไรมาแจกอีกอยากได้ปีหน้าอยากได้อะไรครับ
อยากได้หุ่นยนต์ตัวเล็กๆที่มันบังคับได้
โอ
โอ้
้
แต่ว่าต้องเป็นเด็กดีใช่ไหมคะซันตาคลอส
ใช่ครับผมแต่เราได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญกว่าของขวัญก็คือการเสียสละที่เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้
การเสียสละเป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่ว่าวันนี้เด็กๆยังอายุน้อยอยู่แค่นี้ก็ถือว่าดีมากแล้วโอเคไหมคะเอาอย่างนี้เอเดนเสียสละให้พี่ล่า1แพ็คได้ไหมคะ1อัน
ใช่แล้ว
อ่ะ
ได้ไหม
โอเคเอาแ
ได้โอเคอ่ะ
เอาสีดำนะ
กะให้พี่ล่า
เอาสีดำนะโอเค
เอาแกะให้
เย้ ส่วนของคิรินเนี่ยเราเสียสละให้น้องเล่นปืนแก๊ปด้วยได้ไหม
เน้นให้เด็กอันนี้แต่ว่าเด็กต้องเอาแบบแม่มาให้ลินด้วย
โอเคนั่นแหละเออ
นี่ไง เดมยื่นให้เดมยื่นให้ โอเค
เห็นไหม
เก่งมากเนี่ยพี่ลินเก็บปืนนั่นแหละถูกแล้วแต่ว่าถ้าน้องอยากเล่นก็แบ่งน้องเล่นด้วยโอเคไหมคะแต่พี่ลินเก็บเอาไว้
เล่นไม่ชอบ นี่มันมีเยอะเลย
นี่แหละค่ะคือบทสรุปของวันคริสต์มาสเราต้องสอนปลูกฝังให้เขาแบ่งปันกันนะคะถึงจะเป็นเรื่องแบ่งปันเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆแบบนี้ฮารุเชื่อว่าโตขึ้นนะคะเขาจะเรียนรู้ที่จะให้เหมือนคุณลุงซานตาคลอสนั่นเอง
ดูนี่ นี่
ขอสักอันหนึ่งได้ไหมครับ
วันนี้ไปก่อนนะคะกุมาร Travel ค่ะสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะคุณลุ
สวัสดีครับโฮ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 
ง โอ้โห Merry Christmas